สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต รายการที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่โลกของอดีต ที่บางเรื่องคุณอาจไม่เคยได้ยินคำถามวันนี้ฟังดูเหมือนเรื่องไสยศาสตร์ แต่จริงๆ แล้วมันลึกกว่านั้น คาถาอาคมในสมัยก่อนมีอยู่จริงไหม และถ้ามีมันน่ากลัวแค่ไหน บทที่ หนึ่ง คาถาอาคม แค่เรื่องเล่าหรือรากของสังคม ในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแพทย์ ไม่มีวิทยาศาสตร์ คนโบราณต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อ เพื่อควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็น และในสังคมไทย คาถาอาคม คือศาสตร์ที่จริงจังไม่แพ้แพทย์แผนไทย หรือพระพุทธศาสนาเลย คนที่เรียนคาถา ต้องบวช ต้องถือศีล ต้องผ่านพิธีสาบาน และต้องรักษาวัตรปฏิบัติ หากทำผิด ไม่ใช่แค่ อาคมเสื่อม แต่เชื่อกันว่า จะโดนย้อนกลับถึงชีวิต บทที่ สอง อาคมที่ใช้ได้จริง หรือสะกดจิตกันแน่ คาถาอาคมแบ่งออกได้หลากหลาย เช่น คาถาแคล้วคลาด คาถาอยู่ยงคงกระพัน คาถาเสน่ห์ เมตตา มหานิยม คาถาใส่ดำ ใส่ของ สั่งตาย เรื่องที่ถูกเล่าต่อกันมายาวนาน เช่น คนรอดจากคมดาบ เพราะลงยันเกราะเพชร คนถูกทิ้ง แต่อีกฝ่ายกลับมาเอง เพราะโดนน้ำมันพราย ฟังดูเกินจริง แต่ในอดีตมีคนเชื่อ และมีคนเจอมากับตัวเอง และการเชื่อแบบสุดหัวใจ บางทีก็เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนโชคชะตาได้จริง บทที่ สาม ความน่ากลัวของอาคม เรื่องจริงในอดีต ในพงศาวดารบางฉบับมีบันทึกไว้ว่า แม่หมอผู้หนึ่ง เสกหุ่นพยนต์ส่งไปล้างแค้นคนฆ่าลูกชาย คืนต่อมาชายคนนั้นนอนตายตาเบิกโพลง ไม่มีร่องรอยบาดแผลใด ๆ อีกตำนานหนึ่งเล่าว่า เจ้าเมืองผู้มีฤทธิ์สะกดทหารศัตรูด้วยคาถาอัมพาต ทัพศัตรูเดินมาถึงหน้ากำแพงเมือง แล้วสุบลงเองโดยไม่รู้ตัว เรื่องเหล่านี้ไม่มีภาพ ไม่มีหลักฐาน แต่ยังคงถูกเล่า และเชื่อกันในหมู่ชาวบ้านจนถึงปัจจุบัน บทที่ สี่ วิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหม นักจิตวิทยากล่าวว่า ความเชื่อสามารถสร้างผลกระทบทางร่างกายได้จริง เช่น ผู้ป่วยที่เชื่อในยาหลอก placebo ก็สามารถหายได้จริง หรือคนที่เชื่อว่าตนเองโดนของ เกิดอาการป่วยทางจิต ประสาทหลอน หรืออาเจียนเป็นเลือดได้ ดังนั้น แม้พลังเหนือธรรมชาติจะยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่อาคมในฐานะจิตวิทยา มีพลังอย่างมากในสังคม บทที่ ห้า โลกของอาคมวันนี้ยังมีอยู่หรือไม่ คำตอบคือ ยังมี ยังมีสำนักครูอาคมที่เปิดสอน ยังมีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ยังมีคนที่ถือว่าของแรง ของจริง และยังมีคนที่หวังพึ่งอาคมในวันที่ชีวิตไปต่อไม่ได้ คุณอาจไม่เคยเห็น แต่ในเงามืดของสังคมไทย อาคมยังอยู่ตรงนั้น คาถาอาคมในอดีตไม่ใช่แค่เครื่องรางของขลัง แต่เป็น พลังแห่งจิต ความเชื่อ และพิธีกรรมที่ฝังลึกในสังคม มันอาจน่ากลัว ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่น่ากลัว เพราะมันเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นอาวุธ นี่คือเรื่องจริงจากอดีต ของศาสตร์ลึกลับที่ชื่อว่า คาถาอาคม เรื่องที่เราไม่เห็น แต่คนรุ่นก่อนใช้มันจริง ใช้มันปกป้องตัวเอง และบางครั้งก็ใช้ทำลายกัน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ